เครื่องสักลายมีหน้าที่ ดันเข็ม ดันเข็มเข้าดันเข็มออก แต่ละเครื่องแต่ละชนิดก็มีลักษณะการทำงาน ตามระบบที่เขาทำมา แต่ว่า หน้าที่หลักๆของมันก็คือการดันเข็มเข้าออก ดูคลิปนี้แล้วจะต้องใช้เครื่องสักเป็นทุกแบบ เพราะว่ามันมีหลักการเดียวกัน เครื่องสักใช้ไฟ DC ก็คือไฟกระแสตรง มี ที่เสียบไฟแค่2แบบ ก็คือ แบบแจ็ค และแบบสายเกี่ยว มีแค่2แบบนี้ที่ใช้ เครื่องสักจะทำงานได้ก็ต้องมีไฟเข้าไป และนี่คือสายเสียบที่ไฟจะสามารถเข้าไปได้ ถ้าแบบแจ็คก็ใช้สายแบบแจ็ค เสียบเข้าไป ถ้าเป็นแบบสายเกี่ยว มันจะมีลักษณะเป็นรูสองข้าง ก็ใส่สายเกี่ยวเข้าไป หรือเครื่องสักบางตัวมีทั้งแจ็ค และสายเกี่ยวเลย ก็เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง มีแค่2แบบนี้เท่านั้น เครื่องสักเนี่ยจะทำงานอยู่ที่ แรงดันไฟประมาณ 3-10 โวลต์ประมาณนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กัน ฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะ เสียบปลั๊กไฟบ้าน 220 โวลต์กระแสสลับได้โดยตรง จึงจะต้องมี หม้อแปลงไฟนะครับ หรือ อาจจะมีเป็นแหล่งจ่ายไฟเป็นแบตก็ได้นะครับ ที่มีขาย สามารถที่จะปรับไฟได้ ซึ่งตัวแหล่งจ่ายไฟเนี่ย มันก็ต้องการไฟเข้ามาในตัวมันเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะมาในเซตของเขาแล้วว่า สำหรับเสียบไฟ ไอตัวนี้มันก็มีอยู่ไม่กี่รูหรอกนะครับ และอันแรกก็คือต้องมีไฟให้มันก่อน มันก็จะมีสายที่พอดีกับมันที่จะใส่ไฟเข้าไปได้ แล้วก็เห็นไหมเหลืออีกแค่2รูเอง ซึ่งถ้าเราไม่รู้ว่าเสียบอะไรเลย หรืออ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลย มันก็มีแค่ให้เสียบ ตัวเครื่องครับ สายไฟอันนี้ที่เข้ามากับเครื่อง กับตัวที่จะทำให้มันสามารถเปิดปิดได้โดยที่เราไม่ต้องไปถอดปลั๊กไฟนะครับ มันทำมาให้เราใช้งานได้สะดวก นี้ก็คือฟุตสวิตช์เวลาจะทำงานก็กดมันนะครับ ถ้าอ่านไม่ออกเราก็สามารถ search Google ก็ได้ครับ อย่างตัวนี้มันบอกว่า Machine ก็คือเครื่องครับ เครื่องมือ แสดงว่าก็ต้องเป็นเครื่องสัก แน่นอน ก็เสียบสายที่ต่อกับเครื่องสักเข้าไปนะครับ ถ้าเรา เปิดตัวนี้แล้วเครื่องก็จะสามารถทำงานได้ แต่เราก็ต้อง รู้ว่าเครื่องสักเราทำงาน ที่กี่โวลต์นะครับ ถ้าไม่รู้ก็ลองปรับจากน้อยไปมาก ตั้งแต่ 3 โวลต์ 4 โวลต์ 5 โวลต์ 6 โวลต์ 7 โวลต์ 8 โวลต์ 9 โวลต์ 10 โวลต์นะครับ หรือมากกว่านั้นตามสเปคเครื่องสัก ถ้าเกิดว่าเรา มีแหล่งจ่ายไฟให้เครื่องสักและที่สามารถปรับแรงดันไฟได้ ปรับเพื่อ การทำงานที่ดีขึ้นนะครับสำหรับงานต่างๆ เบอร์เข็มนะครับ แล้วก็แต่ละเครื่องก็ใช้ไฟไม่เท่ากัน ถ้าเกิดว่าเราเสียบแค่นี้ แล้วเราจะเปิดปิดมันยังไงถูกไหม เขาก็เลยแค่สร้าง ให้เราสามารถเปิดปิดมันได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งการทำงานของมันหลักๆ แล้วก็คือแค่จ่ายไฟให้เครื่องสัก โดยที่เราสามารถปรับโวลต์ได้ ปรับแรงดันไฟได้ แล้วก็เปิดปิดได้สะดวก พอเราได้แหล่งจ่ายไฟมาแล้วใช่ไหม เครื่องสักส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้มี ที่จับมาให้นะครับ ก็คือกระบอกจับเนี่ยเขาก็จะมีแค่ตัวเครื่องเปล่าๆมาให้ เครื่องสักทุกประเภทมี รูสำหรับใส่ที่จับมาให้นะครับ เพื่อให้เราทำงานได้สะดวกขึ้น รูมันก็จะพอดีกันนะครับ ส่วนตัวกระบอกจับเองเนี่ยก็มีทั้งแบบหนักแบบเบา แล้วก็ ขันน็อตเอานะครับ หรือว่าแบบหมุนมีแค่2แบบนี้ แล้วก็จะมีขนาดที่ต่างกันตามความถนัดของเราว่าชอบจับเล็กๆ หรือว่าใหญ่ๆ แล้วก็แค่ใส่กระบอกสัก กระบอกจับนะครับ ให้มัน ก็ให้ใส่ออกมาให้เราจับแบบนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวดันเห็นไหมฮะ เวลาเครื่องทำงานมันจะดันไปทางนี้ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ใส่กระบอกไว้จับ ถ้าเราไม่ใส่กระบอก เราก็ไม่มีที่จับนะฮะ เข็มสักนะครับ ก็มี2เพศคือเข็มก้าน กับเข็มฮอก ถ้าเข็มก้านเราจะต้องมีปลอก เข็มขึ้นมานะครับ แต่ว่าเข็มฮอกเนี่ยมันมี ปลอกมาให้อยู่แล้ว เข็มฮอกก็ใส่กับกระบอกเข็มฮอก กระบอกก็ต้องเป็นกระบอกสำหรับใส่เข็มฮอกนะครับ แล้วก็มีก้านกระทุ้งสำหรับของมัน วิธีใส่ก็แค่ใส่ไปเลย เท่านี้ก็จะสักได้แล้วนะครับ ส่วนเข็มก้านเนี่ย มันตรงกระบอกมันก็จะเป็นรูแบบนี้เลย เพื่อที่เข็มสามารถสอดเข้ามาได้ วิธีใช้ก็คือนะครับ ตรงที่มัน หมุนได้เนี่ย เราก็เอายางมาใส่ แล้วก็ใส่เข็มเข้าไป แล้วก็ดันมันลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ปลายพลาสติก ตัวนี้เพื่อประคองเข็ม แล้วก็ล็อกมันไว้ พอเครื่องทำงานเนี่ยมันก็จะหมุนเข็มก็จะโผล่ออกมาให้เราสัก ถ้ามันยังไม่โผล่เราก็ปรับให้มันโผล่ออกมา เครื่องสักก็จะได้ทำหน้าที่ ดันเข็มเข้าออกให้เราแล้ว หรือว่าเป็นเครื่องแบบนี้ ก็เหมือนกัน ตรงนี้ทำหน้าที่ตีดันเข้าดันออก เราก็แค่สอดเข็มเข้าไป ก็ใส่ แล้วก็ใส่ ก็จะได้ปลายเข็มโผล่มา ไว้สักได้แล้ว ถ้าเป็นเครื่องแบบนี้ก็ควรที่จะรัดยางนะครับ กันจะช่วยให้เข็มนิ่งขึ้น อย่างเครื่องนี้หน้าตาแปลกๆนะครับ แต่ว่ามันก็มีเหมือนกันเห็นไหม มีที่ให้ใส่ กระบอกจับ แล้วก็มีที่ให้ใส่เข็ม ใส่ไป เสร็จแล้วนะครับ นี่ระบบของมัน มันก็จะชักเข้าชักออกแบบนี้
เครื่องสักแบบเพนหรือแบบปากกานะครับ ก็จะมีที่จับมาให้อยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะใส่เข็มฮอกเข้าไปได้เลย ใส่เข็มฮอกแล้วก็ใส่แรงจ่ายไฟทำงานได้เลยครับ
ถึงระบบจะต่างกันแต่คอนเซ็ปต์เดียวกันทั้งหมดนะครับ